หลังเที่ยงภิกษุสามเณรและผู้ถือศีลแปดสามารถขบฉันหรือทานอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาฟังกัน ก่อนอื่นอาตมาขอแบ่งประเภทอาหารเป็น 4 ประเภทด้วยกัน เพราะจะมีความเกี่ยวเนื่องกับช่วงเวลา ที่แบ่งมาเป็น4นี้ไม่ได้ว่าแบ่งเอาเอง แบ่งตามคัมภีร์นั่นแหละ พูดถึงประเภทที่1ก่อน ประเภทที่1ชื่อว่ายาวกาลิก ยาวะวแหวน ยาวกาลิก ยาวกาลิกนี้สามารถขบฉันหรือรับประทานในช่วงกาล คำว่าช่วงกาลก็คือตั้งแต่อรุณเช้า ไปจนกระทั่งถึงเที่ยงวัน นี่เรียกว่าในกาลช่วงในกาล ก็คือตั้งแต่อรุณแสงอรุณขึ้น จนกระทั่งถึงเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัวเนี่ย นี่แหละช่วงในกาลเนี้ย ตัวยาวกาลิก ซึ่งก็คือประเภทอาหารนั่นเอง ไม่ว่าจะข้าว ปลา เนื้อ ขนมต่างๆเหล่านี้ ที่เป็นอาหารน่ะสามารถขบ